สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวน้อยมหัศจรรย์จากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรแชมป์ดวลเพลงชิงทุนร้อยห้าสมัยคนแรกของรายการน้องกีตาร์ได้รับเกียรติในการเป็นแขกรับเชิญของเต๋าภูศิลป์ในการไลฟ์สดทั้งเต๋าภูศิลป์มีโพสต์เกี่ยวกับงานนี้นะครับเมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบแปดนาฬิกามีข้อความว่าไบรท์นำแนะชวนเพื่อนชวนน้องมาร้องเพลงนำกันพร้อมแขกรับเชิญสุดพิเศษเวียงนฤมลและกีตาร์นิภาพร ยี่สิบสี่ สิงหาคมนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาทางเพจเต๋าภูศิลป์แฮชแท็กเต๋าภูศิลป์เวียงนฤมลกีตาร์นิภาพรในส่วนทางน้องกีตาร์ก็ได้ออกมาโพสต์เช่นกันเกี่ยวกับงานนี้นะครับว่าเจอกันค่ะแฮชแท็กกีตาร์นิภาพรเต๋าภูศิลป์เวียงนฤมล เอฟ ซี แฟนคลับน้องกีตาร์เต๋าภูศิลป์เวียงนฤมลวันที่ ยี่สิบสี่ นี้นะครับเวลา หกโมงเย็นเข้าไปพบปะพูดคุยฟังเพลงเพราะๆกับสามศิลปินเสียงดีมีคุณภาพได้เลยนะครับที่สำคัญทั้งสวยทั้งหล่อทั้งสามคนเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรเต๋าภูศิลป์และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ